เก๋งกลางแบรนด์หลัก ปี 2017ไม่ว่าจะเป็นสาวเล็กสาวใหญ่ กะมาสื่อกับน้องเอิญพี่ว่ายได้แล้วจ้า สวัสดีค่ะน้องเอิร์ลี่จ้า
สวัสดีค่ะวายนะคะ
จ้ามือนี่มาพบกับรุ่นอะไรคะพี่วาย
Toyota Vios นะคะ 1.2V ปี โอ้ย ประธานโทษ 1.2G ปี 17 ค่ะ
รถปี 17 สภาพใหม่ขนาดนี้ สวยหรูดูแพงขนาดนี้ ไม่จับไม่จองกันได้ยังไง เปิดราคาขายไปเลยค่ะ
439,000 บาทเท่านั้นค่ะ
439,000 นะคะ ไม่แพงเลยสำห่รับรถเก๋งแบรนด์หลักนะคะ
ใช ใช่
ถ้า วันนี้อยากออกรถใช้เงินดาวน์เพียงแค่
0 บาท
0 บาทไปเลย มาจับจองกับน้องเอิญกับพี่วายออกรถ0 บาทไปเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เปิดโปรให้ช่วยผ่อน 12 เดือนเนาะ
ค่ะ
ช่วยผ่อน 0% 12 เดือน เอาไปผ่อน 12 เดือนแรกอยู่ที่
4,100 บาท
4,100 ยังมาถึงครึ่งหมื่นเลยท่านผู้ชมมาเลย อยากมากอยากเบิ้งอยากรู้เพิ่มเติม ทักมา add ไลน์มา โทรมาได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นส่งปกติราคาเต็มอยู่ที่
8,700 บาทเท่านั้นค่ะ
8,700 ยังไม่ถึงหมื่นนะทุกคน
จ้ะ
ถ้าเงินเดือนประมาณ 9,000 10,000ไปหาคนค้ำมา แล้วก็ถ้ามีประวัติดีออกฟรีดาวน์ไปเลย
ได้ สู้ตาย
ออกฟรีดาวน์ไปเลย รุ่นนี้ออกฟรีดาวน์ให้เลยจัดให้เลย
จ้ะ
อ่ะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไม่ต้องรอหลายอย่าห่างมาเบิ่งรถกันเลยท่านผู้ชม โอ้ยเหนื่อยหลาย โอ้หลาย
ไฟนะคะโฉบเฉี่ยวมากเนาะ ใสอยู่ยิบอยู่
ตาไฟโฉบเฉี่ยวเพราะว่ารถแค่5 ปี
เหมือนตาน้องอินซีเลยอะ
มีไฟตัดหมอกไหม
เก๋ๆมีไฟตัดหมอกแล้วก็มีไฟ
ไฟดีไลท์ด้วยนะ
daylight จ้า
ครับผม ล้อแม็กนะ มาติดรถจากศูนย์มาเลย ถ้าไม่ชอบเป็นได้กี่ลาย
ต้อง สี่ลายค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น RPF1 P37 RE30
ฟรี ฟรี ฟรี
แล้วก็อะไรวะ
RPF1
พูดไปยัง
นั่นแหละมีสี่ลายเดี๋ยวอยากได้มา
CE8 ลืม หมวดที่หาย เอา กระจกข้างมีไฟเลี้ยวเด้อ
คันนี้นะคะ มีพวงมาลัยให้ไม่ต้องซื้อ
มีพวงมาลัยให้ก็ต้องซื้อ
จ้า หน้าจอ LED นะคะ เลื่อนเข้าเป็นระบบทัชสกรีนเนาะ แล้วก็ระบบปรับแอร์เป็นระบบ manual นะคะ เกียร์นะคะ เป็นออโต้นะคะ เบาะผ้าทำความสะอาดง่ายนะคะ พวงมาลัยเนี่ย เป็นระบบ automatic ไม่ใช่
Multifunction
multifunction ไมล์นะคะอยู่ที่160,000นะคะแล้วก็กระจกปรับข้างกระจกมองข้างเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยนะคะโอ้
อันนี้เด้อมีแอร์แบ็ก 2ลูกนะ
เม็ดอาร์คนะคะ คมคม
เม็ดอาร์คม
จ้ะแม่
เอานั่งให้เบิ้ง สบายสบายอะไรมันจะสบายไปมากกว่านี้น่ะบ่ต้องตากแดดตากลมตากฝนดูเบิ้งเม็ดอาร์ตคมชัดบ่ท่านผู้ชม บ่ซัดจังไดกระจกข้างกระจกประตูฝั่งข้างหลังเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วรถสภาพดีด้วยนะทุกคนดู อันนี้ครับเหมือนเขาจะเปลี่ยนปลายท่อมา เอาอันนี้มันต้องเปิดข้างหน้า
เปิดข้างหน้าปะ
<laughs> เปิดข้างหน้าบอกให้เบิง เบิงดากมีเซ็นเซอร์นะและรถคันนี้ความพิเศษของเขาคือมีกล้องหลังนะ
ค่ะ
มีกล้องหลังถอยนี่เจ้าบ่ต้องเบิงกระจกหลังนะ เจ้าเบิงกล้องหลังเอา
รถสภาพยังใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
โอ้โหแบบใหม่มากอะพี่วายยางอะไรอยู่เด้อบอกแม่แรงก็อยู่ดูดากเดิมๆน่ะ
นี่ จ้า ดากเดิมๆนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่มีติดแก๊สมา
น็อตเนิร์ดเหมือนเดิมจ้ะไม่มีรอย
เนิร์ดเหมือนเดิมไม่มีรอยแกะรอยไข
อุ้ยไม่มีแรงล่ะ
นะคะ ทำไมมันเมื่อยๆวะ แค่ว่าก็เมื่อย
เม็ดอาร์คนะคะโอ้โห
ดูสิแกะยังแกะยากนะเพราะว่ารถอะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถังมา ความพิเศษของเขาที่มันแกะยากก็เพราะว่ามันไม่เคยแกะนี่แหละ คมชัดลึกไหมล่ะ เฮ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวตากล้องจะสิไปซ้าย <laughs> เบื้องน็อต เดิมๆไหมดูแผ่นเพจนะคะอยู่เด้อสติกเกอร์ ให้ทาย
ห้องเครื่องข้างหน้านะคะ
ว่ารถสตาร์ทเครื่องยังท่านผู้ชม เครื่องนิ่งมากนิ่งกริบนิ่งกริบ
เม็ดอาร์คนะคะความชัดนะคะห้องเครื่องเนี่ยนิ่งนิ่งที่สุด
ดูคันหน้าเดิมๆแล้วก็ดูตัวเครื่อง
จ้ะ ไหนสติกเกอร์มอกอยู่ไหนนะ
มกอยู่นู่นดูสังเกตจากเม็ดอาร์ต1
อยู่นี่
2 3 4 5 6 7 8ไม่รู้ล่ะมีกี่เม็ดแต่รู้ว่าไม่มีการชนหนักมา
นับเอาโลด
แบตเตอรี่ยังใหม่อยู่นะแต่ว่าถ้ามันเก่าแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้แน่นอน
ค่ะ
พี่วายกับน้องเอิญจัดให้ได้ฝั่งนี้ก็เดิมๆนะคะน็อตเดิมๆ บ่มีน้ำมันไหลเยิ้ม คิดดูว่าพิเศษขนาดไหน
ใช่
อาชีพไหนออกได้บ้างอะพี่วาย
ทุกอาชีพนะคะได้หมดขอแค่มีใบรับรองเงินเดือนมีสลิปเงินเดือนนะคะ
จ้ะ แล้วก็เป็นอาชีพที่สามารถตรวจสอบอาชีพได้ชัดเจนูมีเอกสารรับรองชัดเจนถ้าเกิดเป็นธุรกิจส่วนตัวมีภาพถ่ายตรวจสอบหน้างาน
ถ ก จ้ะ
มีสัญญามีนู่นมีนี่คืออยากจับจองมาหาเราได้เลยเราช่วยดันให้ทุกเคสเลย
ถูก ใช่ ค่ะ
แล้วก็เรามาทวนกันเลยวันนี้อยู่กับรถรุ่นอะไรคะ
โตโยต้า VIOS 1.2G ปี 17 นะคะ
1.2 G ปี 17
ใช
ก็คือรถคันนี้เครื่อง1,200เนาะ
่ ค่ะ
แล้วรถเนี่ยเพิ่งผ่านมา5 ปีถือว่า
ค่ะ
สภาพดีนะที่ให้ชมเนี่ยคือดีดีมากเลยภายในก็ไม่ได้มีเลอะเปื้อนอะไร
ถูก
ส่วนรายละเอียดหลังจากนั้นถ้าลูกค้าอยากให้เก็บงานถ้าลูกค้าดูแล้วดูรูปแล้วส่งรูปให้ดูอยากให้เก็บงานตรงไหนให้เพิ่มเติมอะไร แจ้งพี่วายน้องเอิญมาได้เลยพี่วายน้องเอิญส่งเคสไปให้เซลล์ปุ๊บเดี๋ยวให้เซลล์ช่วยประสานงาน QC เก็บงานให้เลยจ้า
ต้อง จ้า
แล้วก็เปิดราคาขายไปเลย
439,000 บาทเท่านั้นค่ะ
439,000ใครอยากตัดสดนะคะ ไม่ต้องเกรงใจเรานะเราก็อยากขายตัดสด
จัดไปเลยค่ะ
จัดไปเลยจัดให้เลย แล้วคันนี้นะคะ มีโปรช่วยผ่อนให้อีกนะคะกี่เดือนนะคะ
2 เดือน
12 เดือนช่วยผ่อน 0% 12 เดือนเอาไปผ่อน12 เดือนแรกอยู่ที่
4,100 บาท
4,100 บาทกับรถเก๋งแบรนด์หลักอายุงานแค่ไม่ใช่อายุงานอายุการใช้งานแค่5
ค่ะ
ปีสภาพดีขนาดนี้
ถูก ใช่
เอาไปตั้งตัว1 ปีแรกเนี่ยราคายังไม่ถึงครึ่งหมื่นเลยนะท่านผู้ชมู
ค่ะ ถ ก
อยากได้อยากจับจองมันคุ้มมากเลยนะ หลังจากนั้นเอาไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
7,000 8,700เท่านั้นค่ะ
8,700ยังบ่หอดหมื่นอ่ะแต่ได้เก๋งแบรนด์หลักสภาพดีไปอ่ะโคตรคุ้มนะกับยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้เอาบัตรน้ำมันไปอีก
จ้ะ ถูก 1,000 บาท
1,000 บาทไปเลยจองวันนี้ได้โปร จอง8 บาทฉลอง
ครบรอบ8 ปีจ้า
เอาไปเลย8 วันจะหมดเขตแล้วนะคะทุกคน
โค้งสุดท้ายแล้วจ้ะ
โค้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะจองกับเราออนไลน์วันนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
บริการเซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรี
ขายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
กองเครื่อง
ฟรี
ของเหลว
ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรี
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็มค่ะ
W Smart อีก
1 ปีเต็มค่ะ
จองวันนี้เรารุ้นจับแจกอะไรคะ
มอเตอร์ไซค์ <laughs> มอเตอร์ไซค์จ้า
มอเตอร์ไซค์1 คันไปเลยนะคะพี่วายฝากช่องทางไปเลย
ค่ะใครที่สนใจรถคันนี้นะคะติดต่อเราสองคนมาได้ที่เบอร์แล้วก็ลิงก์ไลน์นะคะมี เฟซบุ๊กนะคะทักเข้ามาได้เนาะแล้วก็ YouTube นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามคลิปของเราคอมเมนต์มาได้เนาะ TikTok 2 ช่องจากช่องแรกเป็นช่อง SCC Motor สระแก้วช่อง2เป็นช่อง SCC Motor SK ฝากลูกเพจทุกท่าน
จ้ะ
ไว้ตรงนี้ด้วยเนาะชอบก็ทักรักก็โทร มาหาเราสองคนได้เลย
และก็ FC ท่านใดนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านใดตั้งแต่ตะเวนเหนือตะเวนออกตะเวนตกนะคะ
ตะเวนตะเวนเล
<laughs> ตะเวนเลย
ย
มา คอมเมนต์ใต้คลิปเราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ในด้านดีหรือไม่ดีแต่ขอบอกไว้ตรงนี้อะไรที่ไม่ดีไม่อยากให้คอมเมนต์นะคะกราบขอร้องนะคะคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆเราลุ้นจับแจกเราลุ้นจับแจกเสื้อเกือบว่ามอเตอร์ไซค์แหม
สุ่มแจกเสื้อให้ FC จ้าเอาไปเลยคนละหนึ่งตัว
ใช่แล้ว จ้ะ
ลงมาลงมา
แล้วก็ล่มแห้งแล้วไปดีกว่า
จ้ะ
อยากขายนะโทรเข้ามานะคะต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่จ้า
แจ๋ว
แก้ว